กดติดตามช่อง PikPuRi วี ทู ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ข้าว อาม่าเอาเก็บให้หน่อย
เก็บยังไงไม่ล้างเลย
ก็ไม่ต้องล้าง กับข้าวค่ะกับข้าว
เอาว่า ไข่ยายทอดเองเลยนะคะ
อย่า วันนี้เรามากินเมนูตระกูลไข่กัน
ด้วย
เมนู ตระกูลไข่
แม่นี้กับผลลัพธ์น่ะ
ไม่ไหนตระกูลกูเอ๊ะทำไมฟังแปลก
คือใช่ไหม
ๆอืม
เอง เอาถือเองแล้วกัน
ไม่ว่าง
นั่นไม่ใช่ไม่
เป็นไร เออไปกินก็ไปกินสิข้าวเราอะ
ขอบคุณนะคะ